แต่ก่อนนะคะประเทศสวีเดนอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของหลายๆคนนะคะที่อยากจะเข้ามาทำเรื่องขอสัญชาตินะคะแต่ต่อไปค่ะสวีเดนจะเป็นคนเลือกคุณเองค่ะว่าคุณมีคุณสมบัติมากพอแค่ไหนนะคะที่จะเข้ามาอยู่ในประเทศเขาเพราะว่าล่าสุดวันนี้เลยนะคะเคาะระฆังแบบสดๆร้อนๆในการแถลงถึงกฎหมายเปลี่ยนใหม่ค่ะในเรื่องของการที่คนจะต้องการย้ายเข้ามาแบบขอสัญชาติสวีเดนนะคะโดยเขามีการปรึกษาร่วมกันแล้วก็ลงมติร่วมกันนะคะทั้งรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลค่ะว่าจะเพิ่มกรณีนะคะมาตรการกฎหมายใหม่4ข้อค่ะซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวนิวจะขออนุญาตอ่านนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดนะคะซึ่งเนื้อหานะคะ ข้อแรกนะคะผู้ยื่นขอสัญชาติต้องพำนักในประเทศสวีเดนอย่างน้อย8ปีซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคือ5ปีเท่านั้นนะคะคือเพิ่มขึ้นมาอีก3ปีนะคะและจะมีการนำสอบสัญชาติมาใช้ทั้งภาษานะคะและความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสังคมสวีเดนค่ะซึ่งเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่สามารถตอบได้ว่าข้อสอบนั้นในการสัมภาษณ์จะออกมาเป็นข้อสอบแนวไหนอะไรยังไงนะคะเขาไม่สามารถระบุเจาะจงได้ค่ะแต่คิดว่าคงจะไม่ยากนะคะอันนี้เขาพูดนะคะในเงื่อนไขที่2แล้วก็เงื่อนไขที่3อันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่มีประวัติด่างพร้อยนะคะ ข้อกำหนดด้านการดำรงชีวิตนะคะ ถูกทำให้เข้มงวดขึ้นนะคะ ผู้ที่เคยกระทำผิดนะคะต้องรอนะคะ ขอสัญชาติถึง17ปีค่ะก่อนยื่นขอสัญชาติคุณจะต้องรอถึง17ปีจากคนปกตินะคะ8ปีนะคะ และ กฎหมายนี้นะคะจะมีผลกับคนที่อายุ15ปีขึ้นไปค่ะ ดุมากๆนะคะแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายค่ะผู้สมัครต้องมีรายได้นะคะประมาณ 20,000 โครนต่อเดือนขึ้นไปนะคะและไม่พึ่งเงินช่วยเหลือจากรัฐสวัสดิการเกิน6เดือน ในช่วงเวลา3ปีที่ผ่านมานะคะโดยมีข้อยกเว้นในกรณีของนักศึกษา นักเรียนนะคะอันนี้ก็มีข้อยกเว้นตรงนี้อยู่ แรงไหมคะ ทางรัฐบาลเขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะว่าการได้สัญชาติควรเป็นจุดสิ้นสุดของกระบวนการบูรณาการนะคะ ในขณะเดียวกันทางฝ่ายค้านนะคะ ฝ่ายค้านจะไม่เยอะที่มีความคิดเห็นต่างนะคะเขาบอกว่าขณะที่ฝ่ายค้านบางส่วนแสดงความกังวลว่ากฎหมายนี้นะคะอาจสร้างความไม่มั่นคงกับผู้อพยพนะคะฝ่ายค้านคุณก็ทราบนะว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคือแต่เขาไม่ได้บอกว่าฝ่ายค้านทั้งหมดนะคะฝ่ายค้านบางคน บางคนในพรรคร่วมนะคะ ในร่วมของฝ่ายค้านนะคะ ซึ่งอย่างเป็นที่ทราบกันเนาะฝ่ายค้านเขาจะแบบว่าอุ้มชูกับคนอพยพเนาะเน้นนะคะคนอพยพ ไม่ใช่คนแบบเรานะอย่างเราที่แบบย้ายมาอยู่ด้วยเรื่องทำงานย้ายมาอยู่เพราะมีสามีมีแฟนเป็นคนสวีเดนนะคะเขาพูดถึงคนอพยพค่ะ ซึ่งฝ่ายค้านเนี่ยคือเขาแบบว่าอุ้มชูชาวอพยพอยู่แล้วเพราะว่าคะแนนเสียงตรงนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่กฎหมายนู่นนี่นั่นคนก็แบบเอามงมาลงให้กับฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันนะคะ ใดๆเลยนะคะ ข่าวนี้นิวเคยลงไปเมื่อปีที่แล้ว ว่ามีการเกริ่นนิวจะไม่ได้ว่าต้นปีหรือกลางปี เมื่อปีที่แล้วนะคะ นิวเคยทำคลิปไว้นะคะ เพื่อนๆลองไปไล่อ่านดูว่ารัฐบาลนะคะ ชุดปัจจุบันมีการเกริ่นว่าจะเปลี่ยนกฎหมายให้เข้มข้นขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของอายุนะคะ ในการที่จะอยู่ 5 ปีเพิ่มเป็น 8 ปี นิวก็เคยพูดไปแล้วนะคะ เป็นเพียงการเกริ่นส่งสัญญาณว่าเราจะเริ่มทำการเปลี่ยนกฎหมายนะคะ แล้วก็จะมีการแบบว่าสอบภาษาด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณมีความใส่ใจ มีความตั้งใจที่อยากจะย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศเขา จริงหรือไม่อย่างไรนะคะ คุณต้องแสดงความนะคะ ความจริงใจต้องเรียนรู้ภาษาเขานะคะ ซึ่งตรงนี้นิวเคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้วเขามีการเกริ่นนะคะ ปีนี้คือล่าสุดนะคะโห เอาจริงเอาจังนะคะ ซึ่งวันนี้เขามีการประกาศว่าจะใช้กฎหมายนี้นะคะ โดยประเดิมค่ะวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ก็คือวันชาติสวีเดนนะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีในการอาจจะใช้กฎหมายนี้ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ กฎหมายนี้จะมีการมีผลบังคับใช้ก็คือวันที่1เอ้ยก็คือวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ คือวันชาติสวีเดนเลยนะคะ ก็ประมาณช่วงเกือบเกือบ summer เนาะ summer ประมาณนี้วันชาติสวีเดนเนาะ อันนี้ก็คือข่าวด่วนนะคะ ที่มีการอัปเดต และมีการประกาศล่าสุด นิวเห็นเพจที่คนไทยที่ประเทศสวีเดนนะคะ พยายามกระจายข่าวนี้ไปเยอะมาก เพราะว่ามันมีผลกับคนไทยในประเทศสวีเดนค่ะ ที่แบบว่าหวานเย็นไม่เรียนรู้ภาษา แล้วก็รอแบบว่ายังไงอะไม่กระตือรือร้นในเรื่องของการเรียนนะคะ พอเข้ามาไม่ได้ใบแบบว่าวีซ่าถาวรยังไม่ได้สัญชาติ แต่อยู่ในช่วงของวีซ่าชั่วคราวใช่ไหมคะ คุณก็ไปทำงานภาษาก็เรียนบ้างหยุดบ้างเนาะ ตอนนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะคะ โดยเฉพาะเขามีกำหนดด้วยในการเรียนภาษาสวีเดนขั้นพื้นฐานเนาะไม่เกิน 3 ปี ถ้าเกิดว่า ไม่ได้เกิดแบบว่าผิดปกติหรือเราเป็นกรณีพิเศษนะคะ เขาก็จะให้ข้อกำหนดแค่ว่าเรียนภาษาสวีเดนขั้นพื้นฐานต้องไม่เกิน 3 ปีขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็คือกฎเหล็กกฎแรงมาก เพราะว่าอะไรเขาต้องการคัดกรองค่ะ คัดกรองคนที่มีคุณภาพจริงๆ เข้ามาอยู่ในประเทศเขาจริงๆนะคะ ไม่ได้มาอยู่แบบเอาเปรียบนะคะ เอาเปรียบรัฐสวัสดิการของ ของคนในประเทศเขาที่เขาแบบว่าทำงานหนักจ่ายภาษีแพง แล้วมาโดนเอาเปรียบ อะไรหลายๆอย่างเนาะตรงนี้นิวเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิวก็อยากจะมาอัปเดตนะคะ แหล่งที่มา ด้านล่างนี้ค่ะ ไปอ่านรายละเอียดดูได้นะคะ นิวเพียงแค่ต้องการที่จะ รวบรัดข่าวแบบสั้นๆ ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ และคลิปต่อไปมีอะไรที่อัปเดตเชิงลึกมากกว่านี้ นิวก็จะมาบอกเล่า90ให้ฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน